ฉะนั้นถึงจะมาตรวจสอบ ครับส่วนคุณแม่แกกลับบ้านไปแล้ว นะ
แสดงว่าจ๊อบไม่โดนข้อหาประมาทตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
ไม่มีใครโดนเลยข้อหาประมาทยกฟ้อง
ไม่หมายถึงว่าตอนแรกก็ไม่ได้โดนกล่าวหาว่าประมาทใช่ไหมจ๊อบอะ
จ๊อบโดนครับคนบนเรือ3คนโดนหมดเลยนะครับครับโดนหมดเลย
แต่ว่าเนี่ยจ๊อบตกลงจ๊อบโดนไหม
อ๋อที่ศาลจำคุกใช่ไหมโดนเฉพาะ ทำลายพยานหลักฐานมาตรา184คุก 4เดือน
ไม่แล้วก่อนหน้านี้เขาโดนกล่าวหาว่าเป็นประมาทด้วยไหมจ๊อบอะ
อ๋อ ทั้งบนเรือทุกคนเลยโดนหมดโดนทุกคนนะครับ ส่วนพีมนี่โดนกล่าวหาเรื่องเป็นกุญซือ แนะนำให้ไปหาตำรวจช้าๆนะครับ อาเจนายต้องถามคุณอัจฉริยะนะอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าในส่วนนี้ก็ศาลยกฟ้องนะครับ ถามได้เลย
กรณีศาลยกฟ้องเนี่ยค่ะมันแปลว่าตำรวจทำสำนวนมาอ่อนเป็นไปได้ไหมคะ
ถ้าดูจากการที่ศาลอ่านคำพิพากษาเนี่ยไม่อ่อนนะเพราะพยานหลักฐานเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเหตุการณ์บนเรือเนี่ยมันไม่มีใครที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไงเพราะบนเรือมีคนอยู่6คนตกน้ำตายไป1ส่วนที่เหลือเขาก็เบิกความไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีประจักษ์พยานเลยเริ่มอ่านคำพิพากษาศาลก็บอกแล้วคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน นะครับเพราะฉะนั้น
นี่ศาลให้น้ำหนักและเหตุผลที่ไม่พิสูจน์เป็นประมาทว่าอะไรอะคะ
เพราะว่าแตงโมเดินไปแล้วก็ไปตกท้ายเรือเองเป็นความเสี่ยงภัยภาษากฎหมายเรียกว่าเสี่ยงภัยเองเดินไปเสี่ยงอะ เหมือนเราเดินไปหน้าผาแล้วก็ตกไปอย่างเงี้ยนะเดินเป็นความเสี่ยงภัยของตัว แตงโมเองครับ
นี่คือเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้
ใช่ครับใช่ครับเป็นเหตุผลก็คือเดินไปแล้วก็ตกท้ายเรือเองคือพูดง่ายเดินไปแล้วเสียชีวิตเองนะครับพูดภาษาชาวบ้านนะเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง นะครับ
หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวศาลก็สามารถส่งพวกเอกสารที่ DSI อยากได้ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ DSI ขอศาลมาศาลบอกว่าต้องรอศาลนนท์ตัดสินก่อนพวกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเลยอันนั้นต้องเป็นดุลพินิจของศาลนะว่าศาลท่านจะให้ เรียกสำนวนศาลไปทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
อันนั้น พี่ไม่ทราบเลย ครับไม่ทราบ
ทนายคะเรื่องข้อหาทำลายพยานหลักฐานนี่เป็นพฤติการไหนอะคะ
ก็โยนขวดโยนอะไรพวกเนี้ย
หรือว่าเป็น
นะโยนขวดโยนแก้วอะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
แล้วก็ เพื่อช่วยเหลือในปอ นายจ๊อบโดนเพราะว่านายจ๊อบเนี่ยสนิทกับนายปอก็เลยโดนศาลก็เลยเชื่อว่าทำไปเพื่อช่วยนายปอ แค่นั้นเองประเด็นแล้วโดนไป4 เดือนปรับ 16,000 นะครับ
ก็คือเป็นเรื่องของการทำลายพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับพิสูจน์ทราบว่าเป็นเรื่องของเมา
ส่วน เมาแค่นั้นเองช่วยนายปอเพราะว่าจ๊อบกับปอเนี่ยเขาสนิทกันศาลก็เลยเชื่อว่าทำไปเพื่อช่วยปอ